เอาละครับ สวัสดีครับ เอ่อ ก็อยู่กับผม ZadZucker Cast Gaming ครับผม วันนี้ก็ อ่า อ่า เปลี่ยนทำไม เปลี่ยนเป็น Color Basic ทำไม แม่ง เฮ้ย นะครับ ก็วันนี้ก็มาอยู่ในช่วงเศษความรู้นะฮะ จะมาแนะนำ เอ่อ เกี่ยวกับ อ่า เครื่องมือในโปรแกรมของ Macromedia Authorware หกจุดห้า ให้ได้ดูกันอีกรอบหนึ่งนะครับผม วันนี้จะมาเน้นที่ตัว อ่า Motion กันนะฮะ ตัว Motion นะครับ มาเริ่มกันเลยครับ รู้สึกเมาส์สั่นเนาะ เมาส์สั่นแปลกๆ เมาส์ไม่สบายวะลูก นะครับ ก็มาดูกันวงกลมนะครับ ตามนี้ อ่า Windows Color สีแดง สีแดง อยู่ไหน ไอ้เหี้ย อืม โอเค นะครับ อยู่ดีๆ เดี๋ยวทำไมมันเป็นอย่างนี้ ครับ ก่อนอื่นเลย มาดูการตั้งค่าหน้าจอก่อนนะครับ สำหรับที่ผมใช้มันก็เป็น แปดร้อยคูณหกร้อย นะครับ Center on Screen นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ ตามนี้เลยนะครับผม อ่า นะฮะ นี่ก็อย่างที่บอกครับ มาแนะนำตัว Motion เมาส์สั่นดิกๆเลยนะครับ มาดูกันนะฮะ <coughs> อ่า ในตัว Motion นี้ก็จะมีด้วยกัน ห้า แบบนะครับผม จะมีหลาย type มี Type Speed Type View Type Technique Type Formula แล้วก็ Type Tolidon ทุยนะครับ น้ำมัน Kamen Rider Drive เอา <sighs> มาโยงกันได้ <laughs> นะครับ ก็จะมีนี่ครับ Direct to Point นะครับ เป็นการลากจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งนะครับ Direct to Line เป็นการลากจากจุดหนึ่ง เราสามารถ อ่า ก็จากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งอะครับ เราสามารถทำให้จุดนั้นอะมันเคลื่อนเป็นเส้นตรงได้ เคลื่อนในระยะของเส้นตรงนะ Direct to Grid เคลื่อนจากเคลื่อนจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งนะครับ เหมือนกัน ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ แต่อันนี้ครับ น่าสนใจ Path to End ฮะ Path to End เป็นการอ่า เคลื่อนจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งในรูปแบบที่ว่าสามารถปรับให้เส้นมันโค้งได้นะครับ โดยไม่ต้องเป็นเส้นตรงเหมือน Direct นะครับ Path to Point จากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งนะครับ แต่อันนี้มีความพิเศษคือ มันสามารถ หยุดการเคลื่อนที่ก่อนที่จะถึงเป้าหมายของเราได้ นะครับ ตามที่เรากำหนด อ่า เดี๋ยวจะเล่นให้ดูทีละตัวเลยครับ อ่า timing เราตั้งเป็นสามนะฮะ เลือกเป็น direct to point นะครับ ตัวนี้ โอเค นะฮะ เมื่อเลือกแล้วเราก็ลากมา เสร็จปุ๊บ โอเค นะครับ เดี๋ยวมาดูกัน นอ นะครับ อันนี้เป็น direct to line นะครับ เฮ้ยเดี๋ยว direct to point <laughs> direct to point หรือ เออ direct to point ขออภัยครับ นี่ก็เป็น direct to point นะครับ จากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่ง direct to line เช่นกันครับ แต่เราสามารถปรับได้ จะให้มัน loop ก็ได้ stop at end หรือ go past end ก็ได้นะครับ มาดูกัน ผมเลือกเป็น loop เนาะ อ้าว what เดี๋ยว อะไร โอเค อันนี้ direct to line สาม stop to end อ้าว ชิบหาย ขออภัยครับผม ชิบหายแล้ว ขออภัยฮะ เออ ทีนี้เลื่อนได้ นี้เลื่อนไม่ได้ เกิดอะไรขึ้น ล็อก ล็อกไว้ทำไมเนี่ย กรรม เฮ้ย อ่ะ ขออภัยครับ อ่า ก็ขอข้ามนะครับ Direct to Grid ฮะ ไม่ได้อีก โอ้ พอมึง นะครับ ข้ามไปเป็น Path to End เลยครับ อ่า Direct to Line กับ Direct to Grid ก็คล้ายๆกันนะ นี่ครับ อ่า Path to End ที่บอกว่าน่าสนใจนะครับ ก็คือมันสามารถทำเป็นเส้นโค้งได้นะฮะ อ่า เมื่อเราคลิกในไอคอนที่เราต้องการจะให้มันเคลื่อนที่นะครับ ก็จะมีนี่ สามเหลี่ยมสีดำนะครับ เราสามารถกำหนดค่าได้นะ เนี่ย มันก็จะขึ้นมาเป็นอย่างนี้นะครับ โอเค ตามนี้ฮะ เมื่อดับเบิลคลิกนะครับ ตามจุดที่นี่มันก็จะกลายเป็นเส้นโค้งให้นะครับ อย่างเงี้ย ตามนี้เลยนะครับ โอเค มาลองดูกัน บืด ปิ้ว โอเคครับผม ตามนี้ฮะ ส่วน Path to Point เราให้มันกำหนด เออเราจะกำหนดให้มันอยู่ที่ เอ่อ ห้าสิบ นะครับ Motion เราเอาเป็น Loop ดีไหม ลองดู มันไม่ loop ว่ะ มันอยู่แค่นี้นะครับ จะเป็นตามนี้ฮะ มันจะไม่มาอยู่ตรงที่เรากำหนดไว้นะครับ มันก็จะอยู่แค่ห้าสิบตามที่เรากำหนดไว้ คือเป้าหมายตรงเนี้ย แต่ว่ามันอยู่แค่ตรงเนี้ยนะครับ โอเค ตามนี้ฮะ ก็ ลูกเล่นก็ไม่ได้มีอะไรมากครับ ก็ ประมาณนี้แหละฮะ Motion นะครับ สำหรับตัว Motion ก็เป็นการเพิ่มลูกเล่น การเคลื่อนไหว นะครับ ให้กับชิ้นงานของเราในการนำเสนอนะฮะ ซึ่งจุดเนี้ยมันเป็นจุดขายเลย ถ้าเราใช้เป็นนะครับ ก็ สำหรับช่วงเศษความรู้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ฮะ ส่วนตัวอื่นเดี๋ยวจะมา รีวิวให้ดูกันอีกทีครับผม จะมาสอนการใช้ ว่ามันเป็นอย่างนั้นนะ อย่างนี้นะนะครับ ก็เดี๋ยวจะลองเล่นดูเรื่อยๆครับผม สำหรับ คลิปของวันนี้นะครับ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
Yeah. Yeah. Okay.